ตอนที่109ไม่ใช่คนนอก หลินจือเหยียนพยักหน้าแล้วพูดคล้อยตามพี่รองพูดได้ถูกต้องไม่ใช่คนเดินบนเส้นทางเดียวกันไม่ช้าก็เร็วต้องมีปัญหาจนเลิกราพี่รองท่านกำลังจะทำสิ่งใดอยากให้ข้าช่วยหรือไม่ ระหว่างที่พวกของป้ากุ้ยฮวากับพี่หยาเอ๋อกลับไปกินข้าวกลางวันข้าจะใช้เตาที่ว่างนี้ทำนมแพะย่างให้พวกเจ้ากิน หากใช้กระทะที่ใช้ทำเนื้อแผ่นผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไรคราวนี้หลินเว่ยเว่ยจึงตัดสินใจใช้ก้อนอิฐและแผ่นเหล็กที่สั่งทำเป็นเตาอบ เจ้าเตาอบถูกแบ่งออกเป็น2ชั้นจึงสามารถอบเนื้อแผ่นได้ในเวลาเดียวกันถึง2เตาพื้นที่ของเตาอบค่อนข้างใหญ่เนื้อแผ่นที่อบออกมาจึงมีขนาดใหญ่กว่ากระทะปกติถึง2เท่า สามารถเพิ่มผลผลิตและคุณภาพได้อย่างมากทีเดียว เนื้อแผ่นที่ผ่านการอบแล้วมีกลิ่นหอมยิ่งกว่าเวลาใช้กระทะปกติขั้นตอนการทำก็ง่ายกว่าขอเพียงควบคุมไฟให้ดีพลิกเพียงครั้งเดียวก็สามารถรับประทานได้แล้ว เมื่อมีเตาอบที่เรียบง่ายเช่นนี้หลินเว่ยเว่ยก็คิดอาหารใหม่เช่นการอบเค้กชิ้นเล็กๆหรือปีกไก่ซึ่งจะสะดวกสบายมากขึ้น ต่อจากนั้นหลินเว่ยเว่ยก็หยิบหม้อดินขึ้นมาแล้วเทนมแพะลงไปตามด้วยเห่งยิงเพื่อขจัดกลิ่นคาวของนมแพะเมื่อนมเดือดแล้วก็ใส่น้ำตาลไข่แดงและแป้งข้าวโพดที่ผ่านการกรองมาแล้ว2รอบหลังจากนั้นก็ค่อยๆเคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนนมแพะเริ่มเหนียวเหนียวข้นค่อนเทินใส่ถาดสี่เหลี่ยมและทิ้งให้เย็นตัวประมาณครึ่งชั่วยามในห้องใต้ดินแล้วค่อยนำออกมาใช้เมื่อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ทาไข่แดงบนหน้าขนมจากนั้นก็อบต่อในเตาประมาณ1 เคอ นมแพะที่ย่างเสร็จแล้วจะมีสีเหลืองทองผิวบนสุดเป็นสีน้ำตาลรสชาตินุ่มละมุนลิ้นและหอมกลิ่นแม่แพะอันเข้มข้นอย่าว่าแต่เด็กที่กำลังโตเยี่ยงหลินจือเหยียนเลยแม้แต่น้าเฝิงและนางหวงก็ยังอดหลงไหลในรสชาติของนมแพะย่างไม่ได้ ในบ้านยังมีเนื้อกวางอยู่หลินเว่ยเว่ยจึงนำมาทำเป็นเนื้อกวางห่อฟองเต้าหู้ทอดเอ็นกวางตุ๋นแป้งข้าวโพดยังมีบะหมี่อีก2ชนิดที่เส้นทำมาจากแป้งข้าวโพดและแป้งสาลีด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะนางยังนำผักป่ามาทำเป็นผักดงแล้วก็ผัดบวบอีก1จาน น้ำซุปก็คือซุปซี่โครงตั้งแต่ครอบครัวของนางทำการค้าเนื้อแผ่นเครื่องในซี่โครงและพวกเนื้อติดกระดูกก็มีให้พวกนางกินจนเหลือเสมอ คนงาน3คนที่มาช่วยงานก็พลอยได้ผลประโยชน์ไปด้วยในบ้านมีกลิ่นหอมของเนื้อทุก2วันชีวิตของพวกนางไม่เป็นเหมือนอดีตที่จะได้กินเศษเนื้อเพียงเล็กน้อยเฉพาะช่วงปีใหม่อีกต่อไป หลินจือเหยียนเอ่ยด้วยความรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยข้าไม่ใช่คนนอกเสียหน่อยนี่มากเกินไปแล้วเขาเข้าใจผิดว่าพี่รองเห็นตนไม่ค่อยได้กินของดีๆในสำนักศึกษาจึงตั้งใจทำมื้ออาหารแสนพิเศษให้เช่นนี้ แต่เจ้าหนูน้อยทำลายความซาบซึ้งใจของเขาอย่างไม่ใยดีปกติพวกเราก็กินกันแบบนี้แม้พี่สามจะกลับมาก็แค่เพิ่มตะเกียบอีกคู่เท่านั้น หลินจือเหยียนใช้ตะเกียบเคาะศีรษะน้องชายเจ้าอย่าทำตัวน่าเบื่อได้หรือไม่บอกว่าเตรียมไว้เพื่อข้าแล้วจะตายหรืออย่างไร พี่รองเคยพูดไว้ว่าเป็นมนุษย์ต้องซื่อสัตย์และจริงใจ สิ่งที่ข้ากล่าวไปนั้นเป็นเรื่องจริงเหตุใดต้องตีข้าด้วย เจ้าหนูน้อยคีบนมแพะย่างเข้าผนึกหนึ่งชิ้นด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ เขารู้สึกว่ามีเพียงขนมแสนอร่อยเท่านั้นถึงจะเติมเต็มความรู้สึกน้อยใจได้ เมื่อหลินเว่ยเว่ยเห็นเช่นนั้นก็ปัดมือน้อยๆของเขาออกจากนมแพะย่างทันทีกินขนมเช่นนี้ประเดี๋ยวจะกินข้าวได้อีกหรือกินข้าวก่อน เจ้าหนูน้อยไม่กล้าหัวรั้นแต่ยังบ่นพึมพำว่าพี่รองกินขนมก็อิ่มได้เช่นกันแล้วต่างอันใดจากกินข้าวหรือ ขนมเป็นของหวานกินมากแล้วจะฟันผุยังไม่ต้องเอ่ยถึงเรื่องฟันผุหรอก พอผ่านไปนานเข้ากรดในกระเพาะจะเพิ่มสูงแล้วทำร้ายกระเพาะได้หากเด็กน้อยกินของหวานมากไปจะเปลี่ยนเป็นคนโง่เขลาและไม่เติบโตสมวัยหรือเจ้าอยากกลายเป็นคนโง่ตัวเตี้ยหลินเว่ยเว่ยคีบเนื้อกวางห่อฟองเต้าหู้ทอดใส่ปากของน้องสี่ เจ้าหนูน้อยเชื่อในถ้อยคำของพี่รองมาโดยตลอดนอกจากนี้มารดาที่อยู่ทางด้านหนึ่งยังช่วยพูดอีกแรงพี่รองรักเจ้าถึงเพียงนี้ถ้าขนมอร่อยมาก นางจะไม่ให้เจ้ากินหรือเชื่อฟังพี่รองของเจ้ากินข้าวเยอะๆส่วนนมแพะย่างเอาไว้เป็นขนมตบท้าย เจ้าหนูน้อยพยักหน้าอย่างเชื่อฟังข้าเชื่อฟังพี่รองพี่รองดีกับข้าที่สุด เช่นนั้นแม่ไม่ดีกับเจ้าหรือนางหวงก็คีบเอ็นกวางตุ๋นแป้งข้าวโพดให้จากนั้นก็จิ้มหน้าผากเขาแล้วแซงทำเหมือนไม่มีความสุข ทันใดนั้นเจ้าหนูน้อยก็ทำปากหวานขึ้นมาท่านแม่ก็ดีกับข้าที่สุดพี่ชายพี่สาวแล้วก็น้าเฟิงกับพี่โมหานดีกับข้าที่สุดทั้งนั้นชีวิตของข้าโชคดีมากขอรับ ไม่รู้เหมือนใครถึงได้ปากหวานเช่นนี้นางหวงส่ายหน้าพร้อมรอยยิ้ม หลังมื้อเที่ยงหลินจืนเจียนก็เดินตามติดเจียงโม่หานไปยังสถานที่อันเงียบสงบบนภูเขาเพื่อหาสถานที่อ่านตำราโดยเฉพาะ นอกจากนี้หากเจอเนื้อหาที่ไม่เข้าใจเจียงโม่หานก็จะคอยชี้แนะอยู่ด้านข้างเขาอธิบายเนื้อหาที่ยากให้ฟังเข้าใจง่ายกว่าเวลาอาจารย์สอนเสียอีก ดังนั้นหลินจือเหยียนจึงได้รับความรู้มากมายในช่วงบ่ายนี้ แยมบลูเบอรี่ก็เสร็จในคืนนั้นบลูเบอรี่อบแห้งก็ทำออกมาได้ประมาณ20ชั่งพอวันรุ่งขึ้นมาถึงหลินเว่ยเว่ยก็ทำเค้กแยมบลูเบอรี่1ถาดเค้กข้าวบลูเบอรี่1ถาดนมแพะย่าง1ถาดแล้ววางซ้อนพวกมันลงในตะกร้าไม้ไผ่จากนั้นก็แบกขึ้นหลังเพื่อออกไปส่งเนื้อแผ่นและผลไม้อบแห้งของวันนี้ ทุกครั้งที่มีสินค้าใหม่หลินเว่ยเว่ยจะเข้ามาส่งด้วยตนเองคราวนี้นางต้องการขายเค้กแยมบลูเบอรี่และเค้กข้าวบลูเบอรี่ซึ่งนางเชื่อว่าคุณชายหนิงต้องตื่นเต้นมาก เมื่อมาถึงในเมืองนางก็ตรงมาที่ร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้ทันทีช่วงนี้ใกล้เทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปเยี่ยมญาติหรือต้อนรับแขกผลไม้อบแห้งและเนื้อแผ่นล้วนทำให้ดูมีฐานะทั้งสิ้นบริเวณหน้าร้านมีลูกค้ามายืนต่อแถวจนยาวเหยียดรอเพียงนางนำเนื้อแผ่นและผลไม้อบแห้งมาส่งให้เท่านั้น ไม่รู้ว่าเถียนฟู่กุยยืดมองกี่คราแล้วพอเห็นร่างของหลินเว่ยเว่ยเขาก็รีบพานางเข้าร้านทันที จากนั้นก็รีบชั่งน้ำหนักทำตามลำดับลูกค้าที่มาต่อแถวห่อให้เรียบร้อยแล้วส่งไปยังหน้าร้าน หลังรับเงินจากเถียนฟู่กุยแล้วนางก็ถามเขาว่าไม่ทราบว่าคุณชายหนิงอยู่ในเมืองหรือไม่คราวนี้ข้านำบลูเบอรี่อบแห้งแล้วยังมีขนมอีก 2-3 ชนิดมาด้วย ยะอยู่ตีนกาของเถียนฟู่กุยจมลึกกว่าเดิมปากก็ฉีกจนจะถึงติ่งหูแล้วต่อจากนั้นเขาก็สั่งให้ลูกจ้างในร้านไปเชิญคุณชายหนิงมาที่นี่ หลินเว่ยเว่ยหยิบตะกร้าใบเล็กออกมาจากตะกร้าไม้ไผ่ตะกร้าเล็กใบนี้ดูวิจิตรไม่เบามีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือผู้ชายเท่านั้นและด้านในก็ถูกวางประดับด้วยเค้กแยมบลูเบอรี่2ชิ้นนมแพะย่าง2ชิ้นและเค้กข้าวบลูเบอรี่อีก2ชิ้น อาเถียนนี่ของฝากให้ย่าเถียนตอนท่านกลับบ้านก็อย่าลืมเอาให้นางด้วยหลินเว่ยเว่ยยื่นตะกร้าใบเล็กมาตรงหน้าเถียนฟู่กุย เถียนฟู่กุยปฏิเสธแล้วกล่าวว่าตอนเที่ยงไปกินข้าวที่บ้านด้วยกันสิย่าเถียนคิดถึงเจ้าแล้ว อีกประเดี๋ยวข้ายังมีธุระต่อวันนี้คงไปไม่ได้เอาไว้วันหลังข้าจะไปเยี่ยมย่าเถียนแน่นอน ระหว่างสนทนาหนิงตงเซิงก็รีบเดินเข้ามาจากทางหลังร้านอาจเพราะรีบเดินเกินไปบริเวณหน้าผากของเขาจึงมีเหงื่อซึมออกมา เมื่อเห็นหลินเว่ยเว่ยแล้วดวงตาของเขาก็เป็นประกายพร้อมกันนั้นหางตาก็เหลือบมองตะกร้าไม้ไผ่ในมือเถียนฟู่กุยจากนั้นมุมปากของเขาก็ค่อยๆถูกยกขึ้นหลินกูเหนียงได้ยินว่าเจ้ามีสินค้าใหม่มาให้ข้าดูหรือ หลินเว่ยเว่ยพยักหน้ารับบลูเบอรี่บนภูเขาสุกแล้วข้าจึงทำเค้กแยมบลูเบอรี่แล้วยังมีพวกขนมจากบลูเบอรี่คุณชายหนิงลองชิมสิ จากนั้นหลินเว่ยเว่ยก็เปิดตะกร้าไม้ไผ่ออกมากลิ่นหอมจากนมแพะย่างลอยตลบอบอวนทันทีตามด้วยกลิ่นหอมหวานของเค้กข้าวบลูเบอรี่และกลิ่นจากบลูเบอรี่ป่าผสมปนเปกันจนทำให้ผู้คนบริเวณนั้นอดน้ำลายไหลไม่ได้